ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับ ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิด หรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ หากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าเราจะวางแผนในการดำเนินชีวิตของเราได้อย่างถูกต้องได้อย่างชัดเจน หรือเราจะรู้ว่าเราจะมีข้อดีหรือข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตต่อไปในภายภาคหน้าอย่างไม่ผิดพลาดอีกต่อไปนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามา ทำความเข้าใจในเบื้องต้นก่อน และเรามาดูว่าในลัคนาราศีกรกฎในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนของคุณคือตำแหน่งของดาวจันทร์นะครับ แต่ในช่วงปักหลังนี้ตำแหน่งของคุณมันไปโฟกัสอยู่สองเรื่องใหญ่ๆ หนึ่ง โฟกัสในเรื่องของความรัก แล้วก็สองโฟกัสในเรื่องของการลงทุน อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลย หากโฟกัสในเรื่องของความรักในช่วงนี้ตำแหน่งดาวความรักเริ่มกลับมา ดีขึ้นเพราะว่ามีดาวพฤหัสย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกร ซึ่งราศีมังกรเป็นเรือนความรักของคุณ ฉะนั้นคุณก็จะ inner ในเรื่องของความรักมากเลยทีเดียว ถ้าผมจะวิเคราะห์ในเรื่องของความรัก มันจะมีอยู่สองกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของคนที่มีครอบครัว หรือมีคู่ชีวิตอยู่แล้ว แต่งงานใช้ชีวิตมีลูกมีเต้ากันมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เริ่มจะดีขึ้น เริ่มที่จะเป็นห่วงเป็นใยหรือเริ่มที่จะมีความรู้สึกดีกับคนที่คุณใช้ชีวิตร่วมกันมาอย่าง ยั่งยืนหรือใช้ชีวิตร่วมกันมาในระดับหนึ่งแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้ดีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าพ้นในช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ไปแล้ว พอเข้าสู่ในช่วงเดือนธันวาคม ผมมั่นใจเลยว่าความรักและความสัมพันธ์ของคุณที่มีอยู่กับคนรักของคุณเนี่ยจะดีขึ้นอย่างน้อย ความคิดมุมมองทัศนคติมันก็จะโอเคหรือว่ามันก็จะไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้น ไม่ มีเงื่อนไขหรือว่าไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ความสัมพันธ์มันก็จะราบรื่นต่อไป หรือมีโอกาสที่คุณกับคู่ชีวิตของคุณได้ใช้ชีวิตร่วมกันยาวนานมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ได้มีการห่างเหินหรือห่างไกลกันอีกต่อไป ความสัมพันธ์ก็จะแน่นแฟ้งมากยิ่งขึ้นผมให้เวลาอย่างน้อยหนึ่งปีนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตคุณจะยิ่งไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มสำหรับคนคนโสด หรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา หรือกำลังเริ่มที่จะเปิดใจกับใครบางคนในชีวิต ผมมั่นใจว่าคุณเริ่มรู้สึกว่า คนที่คุณเลือกเนี่ยคือคนที่คุณจะโฟกัสและคือคนที่ใช่แล้ว อาจจะศึกษามาในระดับหนึ่งแล้ว คิดว่าสิ่งที่คุณพิจารณาหรือสิ่งที่คุณคัดเลือกแล้วเนี่ยคิดว่าคนคนนั้นสมหวังหรือคนคนนั้นน่าจะเป็นคนที่คุณคิดว่ามีด้านดีจนถึงขั้นทำให้คุณตกลงปรงใจที่จะเริ่มต้นในการคบหาหรือในการที่จะพัฒนาต่อไปในภายภาคหน้าจนเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกนะครับว่ารอให้พ้นสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักมันจะดีขึ้นมากกว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เพราะตำแหน่งของดาวเสาร์ก็จะมาเล็งที่ลัคนาของคุณ ฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ครองหรือแฟนของคุณที่จะ จูงมือกันเดินก้าวขาข้ามผ่านปัญหาต่างๆ มันจะก้าวข้ามผ่านไปด้วยกันพร้อมกัน ผมมั่นใจว่าสตอรี่เรื่องความรักของคุณแล้วก็คู่ชีวิตของคุณจะลงเอยในทิศทางที่เป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับ เรามาโฟกัสในเรื่องของความ ในเรื่องการงานนะครับตำแหน่งการงานของคุณเนี่ยก็คือตำแหน่งของดาวอังคารยังมีมฤตยูโคจรตกในเรือนกัมมะของคุณอยู่แต่ดวงการงานของคุณเริ่มจะดีขึ้นเพราะในช่วงตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปตำแหน่งดาวการงานของคุณมันก็จะไปอยู่ในความคิดและก็อยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ฉะนั้นการทำงานของคุณในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่การทำงานเข้าตาการทำงานที่รู้สึกทำแล้วผลลัพธ์หรือว่า สิ่งที่เป็นผลเห็นได้เด่นชัด จับต้องเป็นรูปธรรมได้เนี่ยมันจะอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ฉะนั้นในอนาคตข้างหน้าสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นกับตัวของคุณคือความก้าวหน้าในอาชีพความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณหากคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนผมมั่นใจว่าในช่วงพีเรียดดังกล่าวนี้จนถึงสิ้นปีความ ก้าวหน้าหรือความสำเร็จในเนื้องานที่คุณทำอยู่เนี่ยจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะ ขึ้นสู่ในเลเวลที่สูงขึ้นไปมากกว่าเดิมหรือมากกว่าจุดเดิมอย่างแน่นอนถึงแม้คุณอาจจะยังอยากจะทำงานในถิ่นเกิดก็ยังมีโอกาสที่จะไต่เต้าหรือขยับตำแหน่งให้มันสูงขึ้นแล้วก็มีชื่อเสียงมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าคุณคิดอยากจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆจาก จุดใหม่หรือสังกัดใหม่ก็เชื่อว่ามันมีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณอย่างแน่นอนโอกาสและความก้าวหน้าและความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับเรื่องงานไปแล้วเรามาโฟกัสในเรื่องของการเงินดูบ้างก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสักนิดหนึ่งว่าคุณเป็นคนที่มักจะเก็บเงินไม่อยู่บางครั้งก็ต้องเอาไปใช้จ่ายในเรื่องราวต่างๆแต่ในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้ตำแหน่งการเงินของคุณเนี่ยมันจะไปใช้จ่ายกับสองเรื่องใหญ่ๆครับหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหรือลูกหากคุณมีบุตรมีหรือมีลูกภาระค่าใช้จ่ายอาจจะมีมากยิ่งขึ้นทำให้คุณต้องบริหารในเรื่องของการเงินฉะนั้นการเงินของคุณก็ยัง มีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายไปแต่ถ้ามองถึงองค์ประกอบในเรื่องของดวงดาวแล้วก็ยังเชื่อว่ายังหมุนได้ยังพอหาได้อยู่ หรือถ้าไม่มีบุตรหรือลูกก็อาจจะไปใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบริวารหรือลูกน้องเราหรือคนที่ไม่สามารถทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้เราก็เลยต้องเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบหรือต้องส่งเสียเลี้ยงดูคนเหล่านี้แต่ก็ถือว่า ไม่ได้เสียหายแต่ประการใดเพราะตำแหน่งของดาวก็ยังโอเคอยู่ยังไม่ได้เสียหายมากมายนักฉะนั้นโอกาสที่คุณจะต้องใช้จ่ายและการบริหารในเรื่องของการเงินในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ยังพอที่จะหมุนได้และยังพอที่จะหาได้อยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภตามดวงชะตาก็เห็นว่ามีอย่างแน่นอนโดยเฉพาะเหตุผลสำคัญที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภคนส่วนใหญ่มักจะมองเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของการเสี่ยงเป็นเรื่องของการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นั่นก็คือหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกรางวัลมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์ได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าผมมองว่าชาวลัคนาราศีกรกฎถ้าคุณอยากจะซื้อทรัพย์สินอยากจะขายทรัพย์สินในช่วงระยะเวลานี้มั่นใจว่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้ขายแล้วก็ได้เงินได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ๆเข้ามาด้วยเช่นกันฉะนั้นถ้าคุณตัดสินใจในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวโอกาสที่คุณจะทำแล้วประสบความสำเร็จหรือทำแล้วได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตเพื่อจะมา ใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวหรือเอามาใช้จ่ายในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณก็น่าจะทำแล้วสำเร็จได้อย่างแน่นอนในเรื่องของสุขภาพก็คงคิดว่าไม่น่าจะมีความกังวลหรือมีความห่วงใยแต่อย่างใดก็ยังสามารถที่จะมี ชีวิตมีสติปัญญาในการที่จะ เดินก้าวผ่านชีวิตของเราในแต่ละวันให้ผ่านไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนฉะนั้นก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้นะครับหากท่านสนใจที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบสดๆสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมได้เลยโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร สามแปดสามแปด เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงและก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละสัปดาห์นะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ